ท่านเอ๋ยฉันก็อยู่เพื่อลูก อยู่เพื่อลูกจริงๆโยมเห็นต้นมะละกอต้นนี้แล้วไม่เหลือใบสักใบเลยทีเดียว อยู่เพื่อลูกจริงๆมีแต่ต้นกับลูกห้อยต่องแต่งอยู่ตรงนั้นสองลูกด้วยนะ อยู่เพื่อลูกจริงๆนะหลายอย่างนะโยมที่พ่อแม่ยอมตัดทิ้งไปตัดออกไปจากชีวิตหลายอย่างที่พ่อแม่ก็อยากได้นะลูกแต่ลูกต้องไปอยู่สูงเหมือนอยู่สูงบนฟ้าแบบนู้นแต่พ่อแม่ยอมที่จะอยู่ต่ำๆยอมที่จะทำอะไรก็ได้เพื่อส่งให้ลูกไปไกลกว่า ลูกหลายคนที่จบปริญญาแต่พ่อแม่จบแค่ชั้นป .4 แต่ส่งลูกให้จบปริญญาได้4 5 6 7 8 9 คนจบได้หมดเลยอยู่ต่ำๆแต่ส่งให้ลูกไปสูงๆอยู่เพื่อลูกจริงๆ แต่ก็แน่นอนมีหลายบ้านที่ไม่ได้มีภาพจำที่สวยนักเกี่ยวกับพ่อแม่แต่ส่วนใหญ่นะโยมส่วนใหญ่คือเราเห็นเลยว่าพ่อแม่ยอมตัดความอยากของตัวเองหลายความอยากเพื่อให้ลูกได้สมใจอยาก ขอให้ลูกไปสูงไปเด่นไปดีไปดังไปเลิศกินอิ่มน้ำสำราญนะลูกนะแต่พ่อกับแม่ อาจจะยอมที่พ่อแม่อยากได้ก็ยอมตัดอยากทิ้งไป ตัดใบทิ้งไปเพื่อรักษาต้นไว้แล้วก็เพื่อจะรักษาลูกไว้ได้ด้วย วันนี้ก็ได้ข้อคิดจากต้นมะละกอต้นนี้ขอให้เราทุกท่าน จงรักบิดามารดาของเรา